ใช่เลยไหม
เข้าเรือนทางเพเหมือนเราไก่ นั่งต้มคม กินเบแล้วลาวมันหอมรวมโคกกับน้ำแข็งใส ได้ที่พอดีไปนั่งตรงเทบรรยากาศไปนั่งผู้สารที่นาหาดชาดรอยเลือเกิน เห็นนายผ่านมามันมากลับมาพันบางแก้วเมื่อเราต้องวิ่งกันแล้วทำเพื่อดี พี่คิดบัดซี มาวิ่งพันนี้มันน่าอายว่าน้องจุงมือวิ่งไปไกลกลับมาเมื่อไรมาผสมน้ำเหมือนทุกที ถ้าเป็นพันนี้พากันไปกินที่ไกลไกล รอบหน้าคอยกินคอนกันไหมรอบนี้รู้ดีวันนี้ว่ามันสายเกินไป
ได้ได้ได้เป็นบันทึกเบอร์
นี่มาเลย
คนตายอยู่เลยนะ